เครื่องปั่นไฟจูปิเตอร์ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ นะครับ เครื่องนี้ สเปคก็ใช้กับกับตู้ลำโพงเบส สิบแปด นิ้ว สัก สี่ ดอก หก ดอกก็ได้ครับ เนี่ย เป็นตู้ขนาดเล็ก นะครับ ยกง่ายใช้คล่อง นะครับ ในราคา สามหมื่น ห้าพันห้าร้อย บาท เนี่ยดูรอบๆนะครับ ก็ เป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะมีวัดแอมป์วัดโวลต์นะครับ เบรกเกอร์ สวิตช์สตาร์ทด้วยกุญแจ แล้วก็ปลั๊ก เอ ซี ปลั๊กโหลดนะฮะ ตัวนี้ ดี ซี สิบสอง โวลต์ก็มี กาวก็มีฮะ พร้อมด้วยโลโก้จูปิเตอร์ด้านหน้าครับ เปิดฝา มีตัวเครื่อง มีแบตเตอรี่ด้านในนะครับ สตาร์ทด้วยกุญแจก็ใส่แบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็มีของแถม นี่ แถมให้เลยครับ กุญแจ แถมกุญแจให้เลย แล้วก็ปลั๊ก นะครับ นี่ปลั๊กเราก็ไปทำสาย ใส่เนี่ย ใส่เสียบตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กไฟตามบ้านก็ได้นะครับ ก็ด้านในเป็นเครื่องยนต์หนึ่งสูบ เนี่ย ก็จะมีที่ปล่อยน้ำมันเครื่อง อันนี้คือที่ปล่อยน้ำมันเครื่อง อันนี้ที่เติมนะ อันนี้เป็นกรองเครื่องฮะ เอาออกมา ทำความสะอาดบ้างก็ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยัดไว้ตรงนี้ อันนี้เตรียมส่งลูกค้าครับ แบตเตอรี่จากจูปิเตอร์นะฮะ มีอะไรทุกตัวนะครับ ใครอยากได้ ตัวนี้เป็นคู่มือครับ เอาไปก็เอาไปอ่า เอาอ่านอ่านด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกของเครื่องยนต์ดีเซล เมื่อเครื่องยนต์ทำงานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ครั้งแรก ยี่สิบ ชั่วโมงแรก แต่ให้ดีก็งานแรกก็เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ เติมน้ำมันด้านบนฮะ ฝาถังน้ำมันมีกอง นี่ นี่ก็กุญแจปะ กุญแจยังอยาก <laughs> โรงงานแถมกุญแจมาให้ครับ กุญแจ แม่น ได้เห็นกุญแจรุ่น อ่ะ โรงงานแถมกุญแจมาให้ ก็นี่ฮะ เติมน้ำมันด้านบน เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ก็อันนี้เป็นวัดเกวัดถังน้ำมันว่า จำนวนน้ำมันด้านในมีเยอะขนาดไหนนะฮะ ฝั่งนี้เป็นท่อไอเสีย นี่ ท่อไอเสียขึ้นแบบนี้ จะเราจะต่อท่อไปก็ได้ หรือว่าไม่ต่อก็ได้ แล้วแต่นะครับ ก็ ฝั่งนี้เป็นด้านลมเข้านะฮะ ด้านในจะมีใบพัดลม ใบพัดดูดลมเข้าไปนะครับเวลาใช้งานเราก็ต้องปิดนะครับ เพื่อ ลมจะวิ่งไปตามแนวตามแนวเข้าไป วิ่งไปผ่านไดนะครับ วิ่งไปผ่านได ผ่านเครื่องยนต์ผ่านไดไดอยู่ด้านในนะครับถ้าเราเปิดฝาลมก็จะเข้าไปเนี่ยก็จะออกเลย ลมมันก็จะผ่านไม่ผ่านเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็ก็ก็จะร้อนกว่าปกติ นะครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะใครสนใจติดต่อที่เพจ Boat Audio Technic นะครับ ราคาไม่แพงนะ 35,500 บาทนะครับ จะให้ไปส่งไหนหรือว่า จะให้ส่งไปแบบไหนหรือว่าจะมารับเองก็แล้วแต่ครับ มาได้เลยนะครับ จะ เอ่ออันนี้ใช้กับเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ได้ครับเอาสักหกดอกก็พอครับ นี่ อันนี้เบสสิบแปดนิ้วสักแปดดอกนะครับก็ได้ประมาณนี้ ถ้าลูกค้างานเล็กใช้สี่ดอกก็ได้ครับเป็นเครื่องยนต์ เอ่อเครื่องปั่นที่เหมาะสมก็ประมาณนี้ไปมีเครื่องตัวใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปรีวิวให้ชมกัน นะครับข้างบนนี่เป็นหูยกนะฮะ หูยกใช้ลอกใครขี้เกียจยกก็ใช้ลอกยกนะครับ เป็นหูรับน้ำหนักอันนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะมีฝา ฝาเปิดนะครับ โอเค อันนี้หูลาก ตัวเครื่องมีล้อให้ด้วยนะครับ อ่า ก็ไม่ต้องยกนะครับโอเคก็ประมาณนี้สนใจติดต่อที่เพจ Boat Audio Technic ครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook พิมพ์ว่า Boat Audio Technic ครับ ขอบคุณครับ